แหมตั้งแต่ว่าสงกรานต์นะ
แต่ยืมนี้ซะหน่อย
ยังหนุ่มขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขึ้นดีกว่า
ปูน
พ่อดิ
เรื่องไอ้น้อง
กำลังอาบน้ำ
มาไม่ต้องกลัวหรอก
เมื่อสงกรานต์ไปไม่เห็นใช้ไม้นี้เลย เมื่อสงกรานต์ไปยัง up and down up and down อยู่เลย
ก็ขอเจริญพรประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระ รัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาหน้ารูปพระอภิ พระปัญญาคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทุกท่าน ร่วมบำเพ็ญกันในค่ำคืนนี้ทั้งหมดจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัย อุทิศเป็นส่วนกุศลให้กับคุณพ่อทองอินเพื่อสำเร็จเป็นอิทธวิบากสุขสมบัติทิพยสมบัติ เพิ่มบารมีธรรมในสัมปรายภพสมดังเจตนาปรารภของ คณะท่านเจ้าภาพทุกประการ
เพราะผ้าอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วพนมมือไว้นะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
มีสายโยงเลื่อนผ่านยกไทยธรรมถวายพระได้เลยนะครับ เสร็จแล้วจึงเปิดน้ำที่รอกรวดน้ำด้านโน้นนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino,
cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ. Devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu
Buddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ก็ขอให้ทุกคนทั้งแขกและเจ้าภาพด้วย กลับที่ไหนกันบ้างโยม กลับที่ไหนกันบ้าง
ก็แถวนี้แหละครับ
แต่ใกล้ๆ วัดนี้นะ
กรมชลปากเกร็ดเมืองทองเนี่ยนะครับ
อ๋อ